ได้เวลาเปลี่ยนทรายแมวกันอีกแล้ว โห แต่รอบนี้เนี่ยเจ้านายมายืนคุมงานเองเลยนะ ใจเย็นๆนะครับเจ้านาย ทาสกำลังเร่งมือให้อยู่ครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปเทกันเลย โอ้โห ดูสิ เจ้านายเราเนี่ยคุมงานไม่ห่างเลยนะครับ ขนาดตอนเทเนี่ยยังมาคุมด้วยตัวเองเลยอะเจ้านายไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมเนี่ยเทให้เต็มเลย ส่งงานเรียบร้อย เจ้านายก็ทดสอบการใช้งานซะหน่อย อยากจะบอกว่าเจ้านายเนี่ยชอบทรายแมวยี่ห้อนี้มากๆเลยนะครับ
เพราะทรายแมวของ Dr. Choice ทำมาจากธรรมชาติ 100%แถมมีกลิ่นหอมให้เลือกอีกหลากหลายกลิ่นด้วยนะครับ กลิ่นที่โยเลือกใช้คือกลิ่นเปปเปอร์มินต์ครับ เป็นกลิ่นที่หอมอ่อนๆ เย็นๆ เจ้านายชอบมาก ข้อดีอีกอย่างของทรายแมว Dr. Choice เนี่ย คือตัวทรายจับตัวเป็นก้อนไวมาก แถมยังควบคุมกลิ่นได้ดีด้วยนะครับ เพราะเป็นทรายแมวที่ทำมาจากมันสำปะหลัง 100%จึงมีน้ำหนักเบาและแห้งเป็นพิเศษ ที่สำคัญเลยเนี่ยสามารถทิ้งที่ชักโครกได้เลยครับ หรือจะให้ย่อยสลายเองตามธรรมชาติก็ได้นะครับ หรือที่บ้านใครมีห้องน้ำอัตโนมัติของน้องแมวก็สามารถใช้ได้นะ ลักษณะของตัวเนื้อทรายก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ไม่มีฝุ่นฟุ้ง เห็นเจ้านาย happy แล้วก็ดีใจครับ เพราะเจ้าเหมียวก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรา ผมจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา เพราะอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆครับ